เอาครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Streaming Gamer ของเราเหมือนเดิมนะครับตอนนี้คุณอยู่เกม Free Fire นะครับผมมาลุยกันเลยนะครับผมตรงไปยังผู้ตนผมจ้องเราในช่วงนี้กาแฟชงโอเคคอฟฟี่นะกาแฟสมุนไพรดีๆสำหรับท่านสุภาพสตรีนะฮะที่ต้องการจะลดน้ำหนักนะครับนึกถึงกาแฟชงโอเคคอฟฟี่เท่านั้นฮะแล้วก็สบู่สมุนไพร SP นะสบู่ที่สกัดจากใบชาเขียวนะฮะผมแล้วก็สบู่สมุนไพรตามังกรเต่านะฮะเต่ามังกรนะฮะสำหรับท่านสุภาพบุรุษนะครับผม เป็นสบู่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะฮะผมสกัดจากสมุนไพร 100% ฮะไม่มีสารพิษอะไรเจือปนทั้งนั้นนะครับผมลองซื้อไปใช้ดูนะฮะแล้วจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานี้มันดีกว่าในโฆษณาเยอะแยะเลยครับ <coughs> ไปรู้กันต่อเลยครับมันเกี่ยวอะไรกับเกมเนี่ย <coughs> ดูทีมเราหน่อยดิ โอเค น่าจะเก่งนะทีมเราไป ไปทางไหนกันแน่เนี่ย มาซ้ายไปขวา เฮ้ย เอาด้วย เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนั่นโอ้เพื่อนโดนแล้วครับ เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว มาแล้วโอ้ ชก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  ชก มาดิ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้นะไอ้นะไอ้นะไอ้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  ไอ้วะโอ๊ยใครยิงเราเจ็บเอ้ยคนกำลังชกกันมันไม่ยิงได้ไงเนี่ย บ้าบอ จะตายแล้วโอ้ตายดีกว่า กระโดดยิง มันระเบิด เอ้ยทำไมมันทีมเราเนี่ยมันต้องตายรอบแรกทุกทีเลยทุกรอบเลย จะเล่นดีแค่ไหนก็ตามเหมือนจะชนะเลยอ่ะมี3ตัว1ก็ยังตาย3-1ก็ยังตายอ่ะรอบแรกเนี่ยคิดดู ไป จะมาทางนี้หรือเปล่า นั่นไง ตรงนี้มันก็ไม่มีที่จะเล็งให้ดูเลย ทัศนวิสัยไม่ดีเลย ทัศนวิสัยในการเล็งไม่ดี เฮ้ย เอาเฮ้ย เข้าไปในบ้านทำไมวะนะ
First blood.
เฮ้ย ช่วยเพื่อนกันดีกว่า เพื่อนเรา เฮ้ย
Double kill.
เฮ้ย โอ้ย บ้าเอ้ย แม่ง เพื่อนก็ล้มเร็วเหลือเกินเนี่ย 3,200เอาได้อยู่นี่ว่ะ ด่านนี้เหรอ ด่านนี้มันต้องนี่เลย เมื่อกี้เรายิงได้เยอะอยู่ แรงรถเดี๋ยวมั้งเนี่ยโอ้ย <coughs> ได้แค่หมวกใครมีเสื้อบ้าง ใครมีเสื้อซื้อเสื้อให้หน่อย ซื้อเสื้อให้ตัวหนึ่งเด้อ ไป <coughs> เน็ตกาก เน็ตกระตุกนิดนึง เป็นข้อดีนะเน็ตกระตุกเฮ้ยแน่ ไรเฟิลชิมิ อยู่ที่นู่นหรือเปล่าวะ อันนี้นี่เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยว อยู่ไหนวะ
First blood.
อยู่ไหนวะ นี่ไง มันหลบอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยใครวะ บ้าเอ้ยโอ้ย 3-0 บูตวัด เฮ้ย มันก็มีอยู่รอบข้างเลยเนาะ 3,400เอาได้อยู่ ได้อีกรอบหนึ่ง เอาปืนไปให้เขาดีกว่า <laughs> เอาปืนไปแจก ไม่ได้เหรอ โอ้ได้เสื้อหมวกไม่ได้วะ โอ้ย เบื่อเว้ย แม่ง แต่ละทีมมาเล่นนี่มันกากนั้นเลย ไหนวะ ไหนวะ ไปนู่นละมันไปนู่นละ ไปนู่นละ มาแล้วมาแล้ว
เพื่อนเพื่อนจุบก่อน
ชีดไก่
โอ้ยลูกอีห่าเอ้ยกูมาจูบหัวเงี้ย
First
นี่ดิ
โอ้ยบักภาคขี่ข้อมึง
เฮ้ย บ้าเอ้ย อยู่ด้วย เร็วๆโอ้ย เรียบร้อยโอ้ ตาย มาหนูเอ้ยอยู่นี่ อยู่นี่ ไม่เห็นเนี่ยเอ้ยมันลอยหลังแล้ว เจอก่อน ตายแน่ ตายแน่ ตายแน่แน่ อย่ายิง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 อย่าเพิ่งเฮ้ยระเบิด โอ้โหสวยงามครับ อย่างนั้นเรายิงได้อยู่ ถ้าไม่ใส่เสื้อกอนะโอ้ยคือจบอะมันยิงไม่โดนหัวเลยว่ะ ตัวอย่างเดียวเดี๋ยว 3-1แล้วยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่ ยังมีลุ้นอยู่ ไปทางนี้ ไม่ค่อยดีไปทางนี้ดีกว่า ไปทางนู้นดีกว่า มายัง มายังมายังมันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้าน มันอยู่บนบ้านเลย ครับ ขึ้นไปเก็บเลยขึ้นไปเก็บเลย ขึ้นไปเก็บเลยมันอยู่บนบ้าน ใช่เปล่าวะไม่ใช่วะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ใส่กระสุนครับ
First blood. Double kill.
ไหนวะ
Double kill.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแม่ง คือวัน ก็ดีกันเลยเฮ้ยตายแน่ๆเลยว่ะ ไม่รอหรอกเข้าไปด้วย เข้าไปด้วย เอา เอ้ยชนะเอ้ยชนะเอ้ยชนะ <coughs> เพื่อนมันตายก่อนตลอดเลยว่ะ โอ้ย โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอด เยอะเลยเพื่อนไอ้ กระตุกเลยนะ โอ้โห <coughs> มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วครับ เอ้าโดน
First blood.
มันอยู่ตรงนู้นนะ มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น ไหนกันนี่ เฮ้ยเฮ้ย ฉันใส่เกาะอีก โอ้โห เร็ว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 รีบมาเร็ว เร็วเร็ว เฮ้ยมันจะชุบเพื่อนเราเฮ้ยโอ้ยมันชุบไปทันแล้วบอกมาแล้วโอ้ยแม่เจ้าไปด้วย เอื้อ เอื้อ เอื้อแหวะ อ้าวชนะครับ ตายในหมอก เอาละครับรอบนี้ ระเบิดยังไม่ได้เคลี้ยงเลย ตายก่อน มา รอบนี้ต้องเคลี้ยงไปก่อน ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย อันแน่
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย ใครเพี้ยนระเบิดมาวะ ไม่ตาย ตายไปอีกที
ไปเลยลังมัน
อยู่ไหนวะ เฮ้ย
ยิงเลย
เฮ้ย
ดักยิงดักยิงห้ามเข้าซ้ายดักยิงมัน
โอ้ โอ้ยป้าเอ้ยสองตัวไม่ชนะ เฮ้ย แรงลงแล้วอ่ะเฮ้ยไม่ลงว่ะ เอาได้อยู่ โอ้ยยิงได้9ตัวเลยเว้ย
หนึ่ง
มันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นเฮ้ยแม่งจะลงอย่างเดียวเลยแรงเนี่ย ต้องน้ำใหม่ต้องน้ำใหม่ต้องน้ำใหม่ อย่าพึ่งดี ไป เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอ้ย แหลกเหลือเกิน อุ้ย ตกว่ะ ทำไม ย่า นี่ไอ้มาดิมาดิมาดิเข้ามาดิอุ้ยแม่งชกไม่สู้มันว่ะ
First blood.
ตายให้หมด นั่นแหละ เฮ้ยทีมเรา ไปทางไหนดีวะ นี่ดีกว่า อะไรเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่เข้ามาใครวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยคุณชายน้อยเหรอ ชายน้อยนะเนี่ยเล่นดีเล่นดีเนี่ยผมเคยเล่นกับเขาอยู่เนี่ย เล่นเก่ง เพื่อนเขาตายหมดแต่ตัวเองยังไม่ตายนะ <laughs> ไปลองไปทางนี้ดีกว่าเฮ้ยมาผิดทางแล้วเนี่ย มันไม่ได้มาทางนี้ว่ะ มันต้องไปอีกทางนึง ไม่เป็นไรมาละ จะเอ๋ เฮ้ย บ้าเอ้ยมันรู้ได้ไงว่าเรามาทางนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเออช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ย
First blood.
เพื่อนกูไม่ตาม <coughs> มันไปไม่ได้มึงจะติดหมอกแล้วเอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันมาสองตัว ตาย มันสามตัวเลยเว้ยไม่ใช่สอง เละ เรียบร้อยอ่ะ ตายหมดนี่แหละเหลือตัวเดียว โอ้โหยิงได้ฮะ <coughs> 3-1อะ3-1อะ รอบนี้ให้เขาอีกแล้ว มาแล้ว โอ้ยตายครับโชคดี มันมาซ้ำแล้ว
Double kill.
มันเป็นแมงเน่าเลย เฮ้ย แรงลงมาแล้ว กลับไปสู่แรงเดิม เฮ้ย รอบนี้มันต้อง ไรเฟิลเท่านั้น รอบนี้ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง มา ไหน ไรเฟิลเท่านั้นที่เราเรียกหา เดี๋ยวจะขึ้นไปซุ่มมันด้านบน ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้วะตรงนี้ เฮ้ย ไปเร็ว อุ้ยเกือบตก เกือบตกเกือบตก อะไรวะ ไม่ใช่วะ อยู่ไหนวะ ยังไงยังไงยังไง
First blood.
เห็นละ ไม่เจอว่ะเดี๋ยวเฮ้ย อะไรสวยงาม เรียบร้อยฮะ ไปเป็นหนึ่ง เห็นขึ้นมาแล้วมันขึ้นมา เฮ้ยหมอกมาแล้ววะ เฮ้ยหมอกมาแล้วหมอกแล้ว <coughs> เชี่ยมอยู่ไหนวะนะ อุ้ยกูตก อ้าวเฮ้ยตุ้งเลย เฮ้ยระเบิด โอ้ย เฮ้ย <coughs> ไม่มีปืนคู่ด้วย บ้าบอเอ้ย นี่แหละ ปืนคู่ไม่มี เดี๋ยวนี้ได้อยู่ ทีนี้ หมดแล้วนะ โอเค ไป ยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วได้แล้ว 3-0 แล้วนี่ เอ้ยทีมเราทำไมมันกากอย่างเงี้ยใครเป็นคนจัดทีมวะเนี่ย ทำไมมันนี่ทีมมันดูกากเลยวะ
First blood.
โอ้ยอยู่ด้วยเอ้าเฮ้ยระเบิดเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนว่ะ อย่างนี้ มาแล้ว หนึ่งก็ เฮ้ย เอาเน็ตหลุด ไปไหนกันหมดวะเฮ้ย เอา โดนอะไรวะน่ะ ช่วยเพื่อนกันดีกว่า ช่วยกันช่วยกัน เอาโดนแล้ว เชี่ย
Double kill.
เฮ้ย บ้าเอ้ยมันเห็นได้ไงวะ เฮ้ย เอาชนะเลยเว้ย โอ้ <coughs> เอาแล้วไล่มาแล้วครับบอกแล้วคุณชายน้อยเราโอ้โหที่เด็ดเราเลยเนี่ยช่วยทีมได้อย่างดี ทำให้ทีมเรารอดตายมาได้ชึบ โอเค แต่นี้มันต้องไรเฟิลนะแต่ว่าเรา ไม่เอาเรา จะขึ้นไปหลอยมัน มันสูงได้ไหมโอ้ยสูงได้นี่หว่าเฮ้ยแรมเลยแรมเลย ต้องไปทางนี้ ต่อเวลาอีกนิด <laughs> ต่อเวลาความแพ้ หรือต่อเวลาชนะดิ ความแพ้ได้ไงขึ้นทางนู้นหรือเปล่า ขึ้นทางไหนวะ จำไม่ได้ ไม่ใช่เว้ย บ้าขึ้นทางนี้ ขึ้นดีเฮ้ย เร็ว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  เร็วเร็วเดี๋ยวไม่มีที่ขึ้นแล้วเร็วเร็วขึ้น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  โอ้ยกู อะไรใครส่งอะไรมาอีก <coughs> นู่นไงเจอแล้ว โอ้ยแม่งยิงไม่ตาย อะไรวะ ไปไหนหมดล่ะ เฮ้ย เชี่ยยิงจากไหน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอละ นอนตัวนึงอยู่นู่น เฮ้ย โอ้ย ลืมว่าหมอนมา โอ้ย
Double kill.
เฮ้ยให้มันได้อย่างนี้ สวยงามตามท้องเรื่องมิ้นมิ้นมิ้นเอ็ม โอ้ยมันร้อนอย่างเงี้ยนะ <coughs> ให้ด่านนี้ ด่านนี้ โอ้โหมันไม่มีนี่ด้วยว่ะ มันไม่มีปืนคู่ว่ะแต่ไม่เป็นไร ที่จริงเราต้องใช้ไรเฟิลนะเว้ย มันถึงจะผ่าน แต่เราซื้อได้อยู่ จัดไป2กระบอก <laughs> ตรงนี้เลย เหมาะสุดสะดุดแมว ฟ้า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  หมอแป๊บ หมอแป๊บหมอแป๊บ นู่นไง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 เจอแล้ว เจอแล้วมึงนู่นนู่นสองตัวสองตัว สองตัวมาทางนี้ เดี๋ยวมันต้องมาทางนี้แน่ เดี๋ยวมันต้องมาทางนี้แน่ มันไงมันมาแล้วโอ้ กูเล็งดีๆแล้วกัน อุ้ยแม่งเอ้ยมันเจอเราเอ้ย มันยิงไม่ตายว่ะ โอ้ยตัวนู้นอยู่นู้น ตัวนึงอยู่นู้น <coughs> บาเอ้ยมาแล้ว มีขึ้นมาไหมเนี่ย มันต้องขึ้นมาแน่เลย
First blood.
นี่ เดี๋ยวหมอกไล่มันมาเดี๋ยวหมอกไล่มันมาเนี่ย
Double kill.
โอ้เรียบร้อยเลยครับเพื่อน ไม่โดนไม่โดน มันจะไหลหลังแล้วเปลี่ยนปืนเถอะ อาก้าเข้าไปบุกเลย มันเหลืออีกรอบเดียวเองน่ะ ตุ้ม ตุ้ม อุ้ยไม่โดนหัวหมอกไล่แล้วหมอกไล่หมอกไล่ มาแล้วข้างๆข้างหลัง ตุ้มสองตัวพอได้อยู่เยี่ยม เยี่ยมระวังข้างหลังด้วยระวังข้างหลัง มันมาแล้ว หมอกไล่เอ้ย เอาไปเลยนั่นแหละสวยงามตุ้ม ตุ้มเข้า โอ้ไม่โดนมันเลยว่ะ เอ้ยโดนอยู่โดนอยู่มาแล้วจัดเลย เรียบร้อยครับโอ้โหสวยงาม เนี่ยมันเป็นต่อวิแววจะชนะ <laughs> น้องอย่างนี้ ให้มันชนะบ้างเถอะไม่มีแต่จะลงแรงอย่างเดียวเลยลดแรง เอ้ย ลูกซองเท่านั้นที่เราต้องการ แหมเงินหมดครับ หมดอย่างนี้เหลือ1,000ระเบิดดีไหม ระเบิดเท่านั้น ระเบิดช่วยได้ หมดพอดีวะ ไป แล้วแน่ๆๆ เอาไปกินดิ มันเป็นยังไงกันแน่เนี่ยฮะ
First blood. Double kill.
เฮ้ยชนะโว้ยเอาละครับผมขอบคุณไปยังผู้ที่เข้ามากดติดตามรับชมช่องเราด้วยนะอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Streaming Gamer เป็นกำลังใจช่องเราด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ